อร์ไอแบบคนขนของเรืออะไรสกูตเตอร์ที่ขนของได้อะ
อืมเวลาออกข้างนอกใช่ไหม
เผื่อไว้สำหรับไว้ขุดแร่ด้วยเดี๋ยวผมค้าไปเผื่อดีกว่า
อืม มีมีสกูตเตอร์ก็ดีเนาะ
แต่ปัญหาคือสกูตเตอร์มันเอาใส่ช่องไหนอะประเด็น
อืมถือไปแล้วก็แบบว่าว่ายน้ำเร็วอืม
เอ่อ เอ่อกัปตันตะ เอ่อกัปตันเอตะกั่วเราหมดแล้วเหรอ ตะกั่วเราหมดแล้วโซมโซมหลักในการทำ fuel rod
อ๋อ แล้วก็ไว้ทำฟิลใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะได้แบบว่าคอยมองไว้ให้
น่าจะมีอยู่สักสองสามคนนะ
ทอเรียมทองแดง
ไข่ raptor เอาไปฟักดีไหมเนี่ย
เป็นอย่างนี้เหรอสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เคยเลี้ยงอยู่จากนั้นก็ตายจากนั้นก็ตายเพราะจมน้
น่าสงสารจริง โอเคกระสุนพร้อมครับ
ำอยู่นี่ไม่มีแร่ขายเลยฮะ
ไอ้พวกถังถังเชื้อเพลิงเนี่ยไปเติมที่ไหนได้บ้างอะครับ
เอ่อต้องใช้ต้องใช้ไอ้ ethanol ครับในการเติม
อืม ก็คือไปที่คราฟเหมือนเดิมเหรอฮะ อีเทโน ไม่ได้ใช้ครับ เอาเลยฮะ
งั้นเดี๋ยวผมให้คุณด้วยกันนะเพราะตอนนี้คือ fuel rod เราเยอะอยู่ ผมด้วยช่วยกัน
ร่วม ร่วมสมทบทุน บริจาคซื้อเรือดำน้
เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเรา แล้วก็เอ
ำระดมทุนครับเปิดเปิดระดมทุน
Kickstarter อะไรเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าไอ้ไม้ไอ้ไม้สตาร์ทเนี่ยไอ้แถมไหนนะมันมันปรับใหม่หรือยังเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโคตรเก่า
ค่ายฝึกทหาร
อ่าคุณคุณลองเลยคุณลองเลยคุณเอ skill weapon สูงสุดอะ ลองลองตีผมหน่อย
ช่างอาวุธ ได้ได้ เฮ้ยกัปตันดึงมาอย่างนี้แหละไม่ต้องโหวตไม่ต้องแบบว่า ให้ ให้ให้ยอมรับอะไรเงี้ย
ลองลองลองฟาดผมหน่อยดิว่าผมจะ stun ภายในกี่ทีอ่ะ
ได้ได้ จะบาดจะบาดจะบาดเจ็บไหม
อ่าไม่ไม่เจ็บนะไม่ค่อยเจ็บนะถ้าเกิดเนี่ย ซื้อครับ
อืม
หนึ่ง โอเคสองทีล้มเลย แต่ขอตีสามทีโอเคดีขึ้นเยอะเลยนี่หว่า
ต้องต้องการซื้อออก้าในราคาเก้าพันใช่ครับ โหวตโหวตโหวต
หนึ่งบาท เงินห้าสิบบาท สิบห้าบาท
ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วตังค์
อืมแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าเกิดเป็นแบบเราขนโจรอะไรพวกนี้นะไม่ใช้บ่อยแน่นอนเลยเห็นบอทใช้กันเยอะเลย
ใช้ใช้ทำอะไร
คือไอ้คือภารกิจถ้าเกิดขนโจรน่ะเราห้าม
อ๋อ
เนี่ยเออ
ใช้เงินใช้เงินใช่ไหมฮะ
เรือใหม่แล้วไป อยากรู้เหมือนกันว่าเรือเราเราใหม่จะเป็นยังไง ห้องน้ำปะ
ออก้า ไปอีกรอบก็ได้ครับเอาภารกิจง่ายๆนะ จะได้จะได้ test เรือด้วย เดี๋ยวทุ่มหนึ่งแบบไม่ทัน ใครนะใครนะ อืม ไม่งั้นไม่งั้นต้องซื้อซื้อปืนใหม่ทำใหม่ตั้งแต่แรกเหรอ ลองดูก็ได้ครับ
อืม
อย่างเงี้ยเดี๋ยวทางเดี๋ยวผมเดินไป ไม่เคยเลย เปลี่ยนยังไงอ๋อ คือตอน ตอนตอนนี้เลยผมต้องออกจากเรือลำนี้ก่อนใช่ปะ เออเอาแล้วมันมันไม่เชื่อมกับด็อกแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ หรือยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว ผมต้องออกทางไหนอะ ทางเชื่อมด็อก กดซ้ายนี่น้ำจะเข้าไหมนี่ อ๋อนี่โอเค กำลังไปครับ อยู่ไหนอะอยู่ช่องใหญ่เหรอ ครับ ตู้เปลี่ยนเรือตู้เปลี่ยนเรืออ่ะ กดแล้วครับ มีออก้ากับดูกอง ไปที่ออก้า โอนย้ายของผมกดเลยนะ อ๋อเรือใหม่แล้วนี่คนละแบบเลย อ๋อตอนนี้สรุปว่าตอนนี้เรามีเรือดำน้ำสองลำเปลี่ยนสลับไปมาได้ว่างั้นเถอะ อ๋อเอออ๋อมีได้ทั้งหมดสี่ลำ ใช่ไหมใช่ไหมเต็มเต็มสุด เห็นมันมีสล็อตอยู่สี่อัน อ๋อซื้อซื้อซื้อได้เรื่อยๆเลยฮะ นี่นี่นี่เราอยู่ในออกเรากำลังใช้ออก้าอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ต้องรอเริ่มรอบใหม่มันถึงจะได้มั้ย
เอาเหรอเหรออ่างั้นออกรอบนี้ไปก่อนไป
อืม
ได้ เอ้ยเอ้ย อ๋อกระสุนอันนี้ใช้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
ผมชอบจริงเวลาตกเรือ เร็วดี
เป็นคนชอบ เป็นคนคนชอบความรุนแรงนี่หว่า
ไม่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 หมายถึงผมชอบผมชอบลงเร็วๆอะแบบลงแบบเร็วๆอะ
เออ สไลด์ตัวลงมา
แต่เจ็บตัวหน่อย
ไม่มีภารกิจโอเค
เฮ้ย
โอ้โหนี่ห้องห้องอะไรมั่งห้องกัปตัน
หลอดยังอยู่เว้ย โปรไฟกำลังทำงานเดี๋ยวผมต้องแก้เรื่องไฟหน่อยนะ ปลอดไฟเองเองเลย โอเคดีขึ้นหน่อย
อืม แรกเตอร์อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเรือเสร็จเดี๋ยวเลิกก่อนได้ไหมฮะ นี่อะไรประตูเยอะแยะเลยนี่ อืม เหมือนเหมือนของของเรือดำน้ำมันจะตามมาไหม
ตามมาครับตามหมดเลย
โอ้ อันนี้คือปืนหลังปืนหลัง ปืนหลัง แล้วก็ปืนหน้าเหรอ อ่าปืนหน้า แล้วก็อันนี้ล่ะ ใต้ท้องเรือเอ๊ะไม่ใช่ กล้องอะไรวะกล้องปริทัศน์อ๋อของปืนอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ได้ครับกดเลือกก็ได้ ส่วนเดียวกันครับ เอ่อ ยังไงก็ได้ครับ กดเลือกก่อนก็ได้ ป้อมหน้าเรือสลับตัว เอ้ย กล้องอันนี้มันเออมันคือปืนอันไหนอะครับมันไม่ใช่ปืนใช่ไหม กล้องหน้าสุดข้างกัปตัน อ๋อ อ่าอ่าน่าจะเป็นกล้องเฉยๆแสดงว่ามีปืนแค่สองอัน โอเค นี่โยนมัน นี่ห้อง
ไหนดูซิว่ามีตะกั่วหายหรือยัง
อันนี้ห้องไฟ ห้องไฟ
ไม่ใช่
ห้องกัปตัน ไปทางขวาก็ห้องไฟ ลงล่างสิ
อ๋อใช่ผมต้องเอาคำนี้ดีกว่าลืม
ห้องพยาบาลอยู่ข้างล่าง
สกูตเตอร์ cargo สกูตเตอร์โอ้โห อืมเรามีไทเทเนียมไหมครับ
ไม่แน่ใจครับ
อืมดูแล้วไม่น่ามี มันต้องใช้ไทเทเนียมด้วย มันต้องใช้ไทเทเนียมไปขับด้วยอ่ะโอ้โห
ไอ้พวกห้องไอ้พวกแร่เก็บไว้ตรงไหนอะครับเนี่ย ตั้งใช่ไหม หลังเรือด้านล่างสุดใช่ป่ะ
แถมแถมแบตเตอรี่มาสองด้วยเยี่ยมเลย
อืม
ไฟประมาณนี้ก็สว่างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอแก้ไฟแป๊บนึงนะ รู้สึกมันสว่างไม่พอสำหรับผม อ่ะดีขึ้นหน่อย เอาเอาเอาออกไม่ได้ ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ห้องไฟนี่เยี่ยมเลยอยู่
ท้ายเรือ ห้องไฟ แล้วนี่
อืมไม่เคยครับ
เฮ้ยของรับเช้า
มันมันเออมันเกินความสามารถผมผมผมลองไปดู YouTube แล้วคือมันเกินจริงๆเกินความสามารถผมเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อฟิล แล้วก็ auto เลย อ๋ออยู่นี่หมดเลย
อันนี้ผมแก้ไขอันนี้ผมแก้นี่อยู่ แก้หลอดไฟให้มันเป็นสีสว่างสว่างแล้วผมมองไม่เห็น
โอ้ ไม่เอา warm light แล้วนะแต่แบบบนหัว
เป็นหัวที่
นี่ยังยังไม่เห็นแร่เลยฮะแร่อยู่ตรงไหนเนี่ย เตาบริกรเตาบริกร เตาบริกรนี่ปะ เตาบริกรข้างใต้ใช่ไหมข้างใต้โอเค อ๋อเจอแล้วโอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ย อ๋อนี่ที่ย่อยที่ครับ เรื่อง เรือใหญ่ขึ้นเยอะ
ครับอย่างเดียวครับ
เครื่องผลิตออกซิเจน
แต่ว่ามันระบาดแต่ว่ามันระบาดเรื่องซ่อมไปไฟหนึ่งคือมันอยู่ไกล
เออมันต้องวิ่งเยอะ อืม ต้องทำความคุ้นเคยอีกสักแป๊บนึงนะ
ใช่ แต่อย่างนั้นก็ของของง่ายเยอะอยู่นะ
ใส่ของได้เยอะ โอ้โห ไอ้ที่เก็บของอะหลายอันมากเลยเนี่ย หนึ่งสอง
แต่ผมเข้าไม่ได้อะ
กัปตันเข้าไปทุกอย่างสองสาม ฐานท่อบรรจุกระสุน
ติดกับคาร์บอน
ป้อมเพดานเรือ อะไรคืออะไรเนี่ย หนึ่งสองเอาปลูกต้นไม้ในเรือได้แล้ว ท่อบรรจุระเบิดน้ำลึก ของเล่นใหม่เพียบเลย อ๋อทิ้งทุ่นระเบิดใช่ไหม มีหน้ามีหลัง
เอาไว้เป็นไหม
สาม เออเนี่ยเนี่ยชุดดำน้ำตรงเนี้ยหลายอันเลยทำไมไม่อยู่ในช่องชุดดำน้ำอะครับ มี อ๋อ
อ่าต้องไม่มีแร่ไทเทเนียม
แล้วที่เก็บชุดดำน้ำมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ที่ที่ที่เก็บของมันจริงๆอ่ะ อ๋อเดี๋ยว มีสามมีสามมีมีช่องใส่สามอันนี้
มีทางออก
มีทางออกข้างล่างอีกเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ นี่ประ
นี่ประตูนี้
เปิดได้
เปิดได้ไหมโอเค
โอ
เปิดได้ มีทางออกข้างล่างด้วย
เรือ
เรือสี่ชั้น ทางออกข้างล่างอยู่ตรงไหนครับเนี่ย หลังเรือ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็โดน ตอนนี้ตอนนี้มันห้องเครื่อง
ไม่ใช่ อ๋อ
นี่ป่า
นี่ป่าห้องนี้เหรอไม่ใช่ นี่ประตู หลังเรือ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เจอ
ไม่เจอฮะอยู่ตรงไหนอะ
ที่
ที่เป็นรูปใบพัดเรือป่ะหลังเรือฝั่งนี้ป่ะใช่ไหมไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
น่าจะ
น่าจะตรงนี้แน่เลย
กล่อง
กล่องใจฟ้า
ปั๊ม
ปั๊มน้ำอืมน่าจะตรงนี้แหละ
มันอยู่
มันอยู่ข้างๆกับถังอับเฉาใช่ป่ะ
ห้อง
ห้องที่ว่าจะออกอะ อ๋อโอเคมันก็น่าจะใช่ละ
ทีนี้
ทีนี้ปืน
มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
มีสอง
มีสองมีปืน
มีหน้า
มีหน้ากับหลังเอง
ปืน
ปืนล่างไม่มีนะ
อ๋อ
อ๋อโอเคฮะ
อ่ากับตันผมทำห้องเรืองแสงนะ ผมทำแท่งเรืองแสงแล้วไว้แบบเผื่อได้ลงถ้ำจะได้ใช้เออจะใช้ได้เลย
จะได้มองได้มองเห็นใช่ไหม
อืมแต่ว่าแต่ว่าเหมือนใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ ผมทำไว้แปดอัน
คือทิ้งเลยโยนไปปุ๊บคือทิ้ง
ผมรอก่อนว่าโอเคมันมันชาร์จไม่ได้ โอเค
ไหนลองโยนดิอันหนึ่งอันหนึ่ง
นี่
โอ้ยอย่างชัด
ชัดเจนเลย
ดีดีดี
ด้วย
กลับไปกลับไปเก็บได้ด้วยใช่ไหม
บวกบวก
มีมีภารกิจแบบว่าง่ายๆไหมฮะเดี๋ยวนี้อันนี้รีบละ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเล่นละใช่ใช่ฮะ ออกออกออกง่ายๆอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมเล่นละ ได้ได้ฮะ ก็คือก็คือมันโหดขึ้นใช่ไหม ขึ้นยังไงก็ได้ครับ กำจัดฝูงสัตว์ประหลาด คุณเทศ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจบภารกิจนี้เดี๋ยวเลิกก่อนครับ โอ้โหแล้วฝ่ายฝ่ายรัฐบาลสัมพันธมิตรแห่งยูโรป้านี่เกิดไปสรรเสริญเราอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืมแต่ว่าไอ้แต่ว่าตอนนี้คือพวกฮักกับพวกโจ๊กเกอร์ยังคิดว่าเรายังเป็นกลางอยู่ตอนนี้
อืม
ยังยังยังขายของให้เราอยู่
เรายังไม่ฝักฝ่ายฝ่ายไหน
อืม
นี่ ใต้เรือเหมือนเดิม ซ้ายขวาเหมือนเดิม มีที่มีที่ทิ้งทุ่นด้วย โอเคเรือลำเอ้ยนี่อันหนึ่ง
เอาประดิษฐ์กรทำงานปกติ
อ๋อนี่กระสุนยังเป็นกระสุนฟ้าอยู่เลยอ่ะใช้ใช้หมดไปแล้วกันเอาเขาเขาแรกสองดาวเหรอ ใช้กระสุนนี่แล้วแหละแดง สีแดงแล้ว นี่ด้วยนี่ด้วย มาแล้วเหรอ เดี๋ยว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 ผมผมหลับหลับสลับกระสุนปืน เป็นแม่โอเคฮะเสร็จละเสร็จพอดี เอ่อไปหลังคนนี้ได้ไหม เนี่ยเนี่ย มันยิงตัวนี้ไม่ได้ โอเค
หลังหลังหลังชนหลังชน
หมดหมด กระสุนกระสุนหมดพอดี เปลี่ยนก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ก็มีห้องไฟโอ้โห
โอ้เยอะเยอะไปหมดอ่ะ หมดเลยห้องไฟ ซ้ายขวาเลย
ไฟ แต่ห้องไฟอยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ
ซ้ายเรือขวาเรือก็มี ท้ายเรือเหรอถึงถึงถึง แต่ว่าแต่ว่าปืนหน้าเรือจะเล็งไปท้ายไม่ได้ ทิ้งน้ำแข็งตรงหน้าเรือน้ำแข็ง อ๋อ
เออห้องหมอตรงนี้
ถ้าชนถ้าชนคือรั่วอะไรใช่ไหมเนี่ย
มีมี
ใต้เรือใช่ไหม
โอ้โหห้องพักกับห้องพยาบาลอยู่ตรงเดียวกันเลยอ่ะ
แต่ว่าเรือเราเร็วมากเนี่ยตอนเนี้ย อืม
ขอไปสักกล่องหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้มีใส่ได้หรือเปล่านะ
กล่องเปล่า โอเคฮะ เกมไว speedrun
ได้เวลาสนุกแล้ว
ทันไหมได้โอเค
ตัดเลยร้อย
<laughs>